อีพาอีพา มาแล้ว
สวัสดีจ้า
ผู้สาวคอย ผู้นี่แหละที่จะให้อีพ่อไปขอให้นะแต่งงานกัน
สาว
เป็นไหนวะ
มันลูกอีจันบ่นี่
จ้า
บ้านอยู่ข้างวัดบ่
จ้าจ้า
โอ้โห มันยัง
มึงสิแต่งงานกันบ่ได้
ง่ายหาว่าไปเป็นอย่างที่แต่งไม่ได้ก็คนมากันก็ต้องแต่งกันแม่
จังไดก็แต่งบ่ได้นั่นมันน้องสาวมึงแท้ๆ
น้องสาวจังได
เอ้าก็อีจันน่ะมันเมียกู
ฮะ นี่ยายจันแม่ผู้สาวคอยเนี่ยนะ
อืม
ห่วยไปได้กันตอนใด
แต่แต่ตอนกูเป็นหนุ่มพุ่น
บ่
อืม
ห่วยได้จะเถื่อ
สาม
ห่วยไม่ใช่จันน่ะเป็นแม่พ่อ
อืม
ไม่ใช่จันก็เป็นแม่ผู้สาวคอย
อืม
อีหลีบ่
อีหลี
พี่น้องกัน อย่า โอ้ยพ่ออันนี้กูแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย มึงจะไปคิดซัวๆเด้อโอ้ยเดี๋ยวมันน้องสาวมึงเด้ เวรกรรมอย่างกูเนาะ ผู้สาวมีตั้งหลายมึงคือบอกไปมาก โอ้ย ใส่กันยังไงวะคือพังไว้แฮะสื่อมาจะเครื่องจะเครื่องกับพัง โอ้ นี่ก็หนูกัด ขาดเบิดขาดเบิด
อีพ่อ
อืม
ขยันอีกแล้ว
มันพังเนี่ย
โอ้ยพ่อ ผู้สาวคอยน้องแพนน้องแพนคนนี้แหละที่จะให้พ่อขอให้นะ
สวัสดีจ้าพ่อ
เออหวัดดีหวัดดี แพทย์บ่เนี่ย
แม่นจ้า
แม่ซื้อเพี้ยนมันบ่
แม่นจ้าแม่ซื้อเพียนจ้า
บ้านอยู่คุมใต้นะ
จ้าพ่อ
เออ มัน เดี๋ยว มึงสิแต่งกับอีนี่ก็บ่ได้คือกัน
เป็นหยังสิบ่ได้โลคนมักกันแม่
มึงสิมักจบตายสิตายจังไดก็แต่งกันบ่ได้พวกแม่มันน่ะเมียกูคือกัน
โอ้ยเจ้าไปได้หม่องไหนเนาะ
ใต้ถุนเหล้า
ว้ายได้จะเทื่อ
ฮ่า
ว้ายข้าก็ไม่ใช่จันอีก
มึงอย่าไปบอกแม่มึงเด้อ
กูรู้แล้ว
หัวดีแล้วเงียบเงียบไว้ ว้าย
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ อยากไหน อยากคน ห้า ใช่เจ็ด
แปด
มึงมีแปดเตะ กูน่ะชนะมึงแล้ว
ชนะยังวะ
กูละโลหนึ่งกูละโลหนึ่ง
ฮะ
ลูกลา มึงน่ะเป็นลูกผัวคนที่สองมึงอย่าไปสนใจมันเลยบักเถ่านี่มันเวียนพอมึงอีหลาอีหลามันนี่มันนี่มันนี่ โตสองคน ไปฟิชลิงกันเลย
เดี๋ยว
สนใจมัน
ต้องมาเคลียร์กูสิกูนึกแล้วหนามันคือมันเท่ากูกลัว มึงต้องไปเคลียร์กับกู
ไปเลย
เอ้ย
เอาจั่งใดล่ะอ้าย
อีแม่จัดให้อ้ายก็สิจัดไปตัวเนาะ
เราเอากันได้แล้วแม่นบ่
เอา เอาก็เอาตัวเนาะ มาทำไมมาทำไม จะลิงมาทำไม
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มม้าแดงเติมแรงสู้